สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูแกงจืดกะหล่ำปลียัดไส้หมูสับค่ะ ซึ่งใช้กะหล่ำปลีทั้งหัวเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจาะรูเขาแล้วเราก็จะเอาไส้นะคะ ลงไปยัดค่ะ ทำง่ายแล้วก็ไม่ยากแล้วก็อร่อยมากๆจริงๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือ3เกลอค่ะ ต่อด้วยแครอทหั่นเต๋า แล้วก็ต้นหอมหั่นซอย แล้วก็ใช้เป็นเห็ดหอมแช่น้ำไว้ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดหอมไปหั่นเต๋าด้วยค่ะ ส่วน3เกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ ตำให้ละเอียด แล้วขั้นตอนนี้ค่ะ กะหล่ำปลีใช้1หัวเลยค่ะ เราก็กลับตรงก้นเขาขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะทำการเจาะรูค่ะ ก็ใช้มีดปลายแหลมนะคะ ค่อยๆเจาะเป็นรอบๆวงกลมก่อนค่ะ เมื่อเราแกะออกมาแล้วเราก็ต้องใช้มีดปลายแหลมเซาะอีกนะคะ เพราะว่ามันตื้นเกินไปค่ะ เพราะหมูที่เราจะผสมลงไปเนี่ยมันมีปริมาณที่เยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีหมูน้อยนะคะ ก็เจาะเอาแบบรูเล็กๆได้ค่ะ ตอนนี้เราก็เจาะกะหล่ำปลีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสชาติของหมูกันก่อนค่ะ ก็เริ่มจากการใช้เป็นหมูสับนะคะ หมูสับของเราก็ฟิตไว้อาจจะแข็งนิดนึง จากนั้นค่ะให้เราใส่เห็ดหอมหั่นเต๋า แล้วก็ตามด้วยแครอท แล้วก็ต้นหอมหั่นซอยค่ะ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยซอสหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วย3เกลอค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเหลือ3เกลอไว้เล็กน้อย เพื่อที่เราจะใส่ไว้ตอนที่เราต้มน้ำซุปค่ะ ตรงนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำหมูสับที่เราได้ปรุงรสชาตินะคะ ยัดใส่เข้าไปในกะหล่ำปลีค่ะ ก็กดๆเขานิดนึงนะคะ ให้มันแน่น และเราก็ตกแต่งด้วยใบผักชีค่ะ ไว้ข้างบน และเรามาเริ่มในการปรุงน้ำซุปกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่ผงก้อนแล้วก็ใส่เป็น3เกลอลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำที่เราได้แช่เห็ดหอมไว้ น้ำซุปก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดแล้วค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆ ภาพที่เห็นอยู่นะคะ เราตุ๋นมาได้ 15 นาทีแล้ว ตอนนี้ค่ะเปิดขึ้นมาในเวลาที่เราตุ๋นทั้งหมดนะคะ 1 ชั่วโมงหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้เวลาตุ๋นใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ 1 ชั่วโมง เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการปิดแก๊สค่ะ และเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็ไปตักกลับมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนน้ำของแกงจืดหรือน้ำซุปนะคะ เราจะค่อยๆเทราดลงไป เทราดลงไปพอประมาณนะคะสำหรับพอน่ารับประทานนะคะ ในการจัดเสิร์ฟ ก็ตักน้ำมาพอแค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูแกงจืดกะหล่ำปลียัดไส้หมูสับค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ